สวัสดีครับผม ตอนนี้กำลัง พักเที่ยงนะครับ พักเที่ยง นะครับก็เลยมาสูบน้ำใส่ ต้นไม้นะครับ สูบน้ำใส่ต้นเงาะนะครับ ซึ่ง แดด จ้าพอดีนะครับช่วงนี้ สูบน้ำโดยเครื่องสูบ โซลาร์เซลล์นะครับ ก็เลยมาดูระบบน้ำในสวนนะครับ นะครับ เป็นสวนเงาะแน่มีลิ้นจี่มีเงาะนะครับ มาดูความมังความสูง สองปีครับเงาะสองปีนะครับ ดู ก็ต้นประมาณขนาดนี้ครับ ดูความสูงขนาดท่วมหัวแล้วครับ ท่วมหัวเรียบร้อย นี่ความแรงของน้ำครับ ดูครับความแรงของน้ำ ซึ่งตอนนี้ผมได้ไถ กบหญ้าไปแล้วส่วนหนึ่งครับ ก็พอมองเห็นต้นใหม่ขึ้นมาแล้วครับ นะครับ นะครับ มาดูนะครับแถวบนแถวแถวบนบนครับ ก็จะมีต้นน้อยต้นใหญ่สลับกันไปนะครับนี่ความแรงของน้ำ เป็นท่อน้ำสูบขึ้นมาโดยตรงนะครับบ่บ่ได้เข้า ถังนะครับ ไม่ได้ผ่านถังไม่ได้ขึ้นถังนะครับ ถังจะอยู่นู้นถัง ถังอยู่นู้น แต่ผมจะสูบขึ้นมาโดยตรงเลยนะครับ หญ้าคากำลังขึ้นเดี๋ยวจะจัดการหญ้าคาอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ นี่ต้นนี้ ก็จะสูบอยู่ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะครับ ปล่อยให้มันไหลแบบนี้นะครับ แต่ละต้นแต่ละต้น ต้นนี้เอากำลังงามนะครับระบบน้ำ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นท่อเมนกลางนะครับ ท่อกลาง เดี๋ยวผมจะจะมี แยกออกซ้ายขวา ท่อตรงนี้จะเป็นสองนิ้ว ท่อสองนิ้วจะผ่านกลางสวนมาครับ กลางสวนมานะครับ โดยเราแยกออกซ้ายขวานะครับ ปิดเปิดได้ครับ มีวาล์วปิดเปิด นะครับ ถ้าว่าแดดอ่อน แรงดันมาพอกับปิดข้างนึงไว้นะครับ ปิดข้างนึงกับปล่อยอีกข้างนึงก็ได้นะครับ เพิ่มแรงดัน นะครับตัวนี้ หรือ อันนี้สูบตั้งแต่ประมาณเก้าโมงกว่าๆครับ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงกว่าละ อันนี้มะละกอ ฮอลแลนด์ ปลูกทิ้งไว้ต้นหนึ่งครับโซ เป็นลูกตลอด อันนี้ลิ้นจี่ครับ ลิ้นจี่สลับกันไปต้นนี้ เป็นลูกแล้วเป็นลูกแล้วรุ่นรุ่นแรกรุ่นนี้ครับ แต่ไม่ดกนะครับ เก็บไปหมดละ เป็นสวนเงาะเป็นแถวไปครับ อันนี้ก็จะเป็นลิ้นจี่นะครับ เป็นลูกเหมือนกัน มันยังเหลืออยู่ ตอนนี้แตกแล้ว เดี๋ยวต้องเด็ดออกครับ นะครับ นี่เป็นถังน้ำนะครับ ถัง สองพัน ลิตรที่ผม ส่วนหนึ่งแล้วก็สูบขึ้นเก็บไว้ใช้นะครับ นะครับ ถ้าว่าสูบรดต้นไม้นี่ก็ต้อง โดยตรงนะครับ ยิ่งตรงอย่างเดียวครับ เพราะว่าถ้าไม่สูบตรงนี่ต้นสุดท้ายนู้นอยู่ปลายๆจะบ่ถึง ถ้าใส่แรงดันของถังน้ำนะครับ เพราะว่า ต้นสุดท้ายอยู่ปลายสวนมันจะเป็นที่สูงนะครับ มาดูท่อออกมาจากปั๊มนะครับ ก็ประมาณอยู่ สามสิบ สามสิบเมตรนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ เป็นท่อขนาด นิ้วครึ่งนะครับ แล้วตอนจะขึ้นแท่งนี่จะลดเป็นหนึ่งนิ้วนะครับ ท่อหนึ่งนิ้ว เพิ่มความแรงขึ้นไปครับ อืม ละมุดครับ อืม อันนี้แรงเลย ว่าแถวนี้มันอยู่แถว แถวต้นต้นแถวแรก ความดันจะแห้งครับ วางไว้ วางไว้ว่าให้มันไปไกลนี่ก็จะเป็นปั๊มน้ำนะครับ สูบขึ้นมาจากสระ ต่อลงไปประมาณ สิบเมตรเอ่อแปดเมตรได้ครับลงไปจากสายตัวนี้ครับแปดเมตร อยู่ข้างในครับ สามแผง โซลาร์เซลล์สามแผงครับเฮ็ดเป็นหลังคาเรียบร้อย เป็นเป็นหลังคาในตัวครับอ้อมเลยอลูซิ่งครับ นี่ก็จะเป็นสระแบบดั้งเดิมนะครับมีแต่หญ้ายังเอาไม่ได้เอาขึ้นนะครับ ว่าจะเอาแมคโครมาลอกกันยัง ต้องหาแมคโครมาให้ได้ครับ ปลาเนี่ยลอยเต็มนะครับอยู่ในนี่ปลานิล ตัวหนึ่งก็ลอยปลาช่อนก็มีครับ ปลากระโห้ปลาตะเพียนนะครับปลาบึกก็มีครับ พี่อุ๋ยออพัฒนาฟาร์มเอามาฝากไว้ ดูครับอันนี้ก็มีมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอมประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบต้นครับมะพร้าวน้ำหอมปลูกสลับกันไป สูบน้ำใส่ตลอด มะพร้าวน้ำหอม น้ำน้ำ ตรงนี้ผมเพิ่งลง อ้อยคั้นน้ำ นะครับซึ่งปลูกปลูกเป็นพันธุ์ไว้อยู่กลางสวนนะครับ แยกมาแยกเลยแยกมาปลูกไว้ตรง ตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าน้ำล้นปุ๊บ จากถังถ้าสูบขึ้นน้ำขึ้นถังนะครับ น้ำก็จะล้นไหลลงมา อ้อยคั้นน้ำ ตอนนี้ก็ยังรกอยู่นะครับ ยังได้หญ้าไม่หมดนะครับ บรรยากาศ ตอนเที่ยงวันนี้อยู่สวน แดดไม่จ้าเท่าไหร่ครับมัน ฟ้าหลัวหลัวอยู่ อันนี้ก็จะเป็น ส้มโอ อันนี้มะนาว มะนาวครับ มะนาวอันนี้ส้มโอ โอเคครับ